สวัสดีค่ะมาพบกับนัตตี้นะคะในรายการ Modess Update Trend ค่ะ วันนี้นะคะนัตตี้ก็จะพาเพื่อนเนี่ยมาเช็ค Trend จะเป็นแบบไหนและมีความพิเศษยังไงเนี่ยเราเข้าไปค้นหาคำตอบกับคลาสนี้เลยค่ะ มาเลย ค่ะและนี่ก็คือครูนัทนั่นเองนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วครูนัทคิดว่าการเต้น Liquid Dance เนี่ยมีความพิเศษยังไงคะ
ในคลาส Liquid Dance นะครับจะมีการเต้น street dance หลากหลายชนิดนะครับ มีฮิปฮอป popping locking เรเก้ช่วยในเรื่องระบบการหายใจนะครับ การเต้นทำให้เราไม่เหนื่อยง่าย ใช้กล้ามเนื้อได้อย่างถูกวิธีนะครับทำให้เราใช้ได้ทุกส่วนด้วยในการเต้น
มันมีข้อจำกัดหรือว่าข้อควรระวังไหมคะสำหรับคนที่คิดจะเต้น Liquid Dance เนี้ยค่ะ
ไม่มีนะครับผมจะมีก็แค่เวลาที่เป็นพวกท่าล่างอะไรพวกนี้ควรใส่สนับเข่าครับ
อืม
ป้องกันเข่าไว้ดีกว่า
โอ้ยนัตตี้และเพื่อนชาว Modess Update Trend นะคะ คงอยากจะเต้นแล้วก็ออกเอ็กซ์ไซส์กันแล้วใช่ไหมคงต้องรบกวนนะคะ ขอฝากตัวเป็นศิษย์กับครูนัทค่ะ ก็รบกวนด้วยนะคะ
ได้ครับ
หลังจากที่นัตตี้นะคะได้ต่อท่าครูไปด้วยความสนุกสนานแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะมาเต้นแบบจริงจังพร้อมเพลงกัน ได้ออกกำลังกายนะคะแถมยังได้หลั่งอะดรีนาลีนในตัวไปด้วยอ่าแต่ก่อนที่เราจะจากครูไป <laughs> เรื่องมันเศร้าจริงค่ะอยากจะให้คุณครูนะคะฝากอะไรถึงชาว Modess Update Trend หน่อยค่ะ
ได้ครับ มาเต้นด้วยกันได้ที่ California WOW พารากอนนะครับ Liquid Studio ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณครูมากๆเลยค่ะที่ให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ช่วยสาธิตวิธีการเต้นให้เพื่อนๆชาว
ครับ
Modess Update Trend ได้ดูกันนะคะแล้วก็ช่วยสอนให้นัตตี้เต้นด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ที่นัตตี้เนี่ยพาเพื่อนมา Update Trend กัน <laughs> ชอบใช่ไหมคะแล้วหมดแรงกันหรือยังไม่ได้ค่ะเพราะว่านัตตี้ยังไม่ให้เพื่อนหมดแรงเพราะว่าสิ่งที่นัตตี้จะให้เพื่อนๆเนี่ยก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะวันนี้นะคะนัตตี้ก็เลยมีทิปดีๆมาบอกค่ะสิ่งที่เราไม่ควรทำนะคะเวลาเราออกกำลังกายในช่วงนี้ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
เพื่อนๆไม่ควรดื่มกาแฟชารวมไปถึงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนค่ะเพราะคาเฟอีนเนี่ยจะไปกระตุ้นหัวใจทำให้เต้นผิดจังหวะเหนื่อยหอบบางรายหายใจสะดุดได้ค่ะก่อนเล่นกีฬาหลายๆคนนะคะอาจจะซัดมื้อใหญ่มาเต็มเหนียวแต่ผิดค่ะควรเว้นระยะสักหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายค่ะต่อมานะหลังเล่นกีฬาเสร็จเพื่อนๆเนี่ยห้ามดื่มน้ำเย็นจัดค่ะเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยยังชื้นเหงื่ออยู่ควรรอให้ร่างกายเนี่ยปรับสมดุลก่อนค่ะไม่ควรเคี้ยวหมากฝรั่งหรือลูกอมขณะออกกำลังกายค่ะเพราะว่าจะทำให้ระบบหายใจทำงานผิดปกติค่ะออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ไม่ต่อเนื่องค่ะเป็นไงบ้างคะกับกิจกรรมที่นัตตี้นะคะพาเพื่อนมา Update Trend กันชอบใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าก็อย่าลืมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะกับกิจกรรม Modess K-pop to you ค่ะง่ายๆค่ะเพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้ส่งมาตามตู้ปนอที่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ลุ้นชมคอนเสิร์ต K-pop ได้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ส่งมาได้เรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าจะมีคอนเสิร์ตนะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของนัตตี้ก็หมดลงแล้วค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนซี้ของนัตตี้นะคะ ขอบคุณผ้าอนามัย Modess ค่ะ การปกป้องที่สบายกว่า ก็อย่าลืมติดตามนัตตี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย